ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบันนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก,ก่ท่านทุกๆคนทั้งขอขอบใจท่านเป็นอย่างมากที่มีตกหัวใหญ่ในการเจ็บป่วยของข้าพเจ้า และแสดงออกโดยประการต่างๆจากใจจริงที่จะให้ข้าพเจ้าหายเจ็บป่วยและมีความสุขสวัสดีความสุขสวัสดีนี้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอย่างยิ่งของคนเราแต่จะสำเร็จผลเป็น จริงได้มากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับความสามารถและสติปัญญาในการประับตัวปฏิบัติงานของแต่ละบุคคลในปีใหม่นี้จึงขอให้ชาวไทยทุกคนได้ตั้งจิต ใจให้เที่ยงตรงแนวแนว่ที่จะประพฤติตัวปฏิบัติงานให้เต็มกำลังความสามารถโดยมีสติรู้ตัวและปัญญารู้คิดกำกับอยู่ตลอดเวลากล้าวคือจะคิดจะทำสิ่งใดต้องคิด น่าคิดหลังให้ดีให้รอบคอบทำให้ดีให้ถูกต้องข้อสำคัญจะต้องระลึกรู้โดยตระหนักว่าประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นประโยชน์ที่แต่ละคนเพึงยึดถือ เป้าหมายหลักในการประพฤติตัวและปฏิบัติงานเพราะเป็นประโยชน์ที่ยังยืนแท้จริงซึ่งทุกคนมีส่วนได้รับทั่วถึงกันความสุขความสวัสดีจากได้เกิดมีขึ้น ทั้งแก่บุคคลทั้งแก่ชาติบ้านเมืองไทยดังที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณพรศะศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพบูชาจงอภิบาลรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุก ปราศจากโรคภัยให้มีความสุขกายสุขใจและความสำเร็จสมประสงค์ตลอดโสดนานี้โดยตัวกัน พระราชทานสอคปีพุทธศักราช2553แก่ประชาชนชาวไทยสอคพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช2553นี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์แจ็คเก็ตสีชมพูเข้มปักรูปคุณทองแดงที่ด้านซ้ายของพระอุระทับฉลองพระองค์ชั้นในสีขาว พระสนับเปล่าสีกากีฉลองพระบาทกีฬาสีเทาดำประทับบนพระเก้าอีว้วายที่ตั้งอยู่กลางสนามหญ้าและสวนดอกไม้ทรงใช้กับคุณทองแดงและคุณทองหลางสุนัขส่งเลี้ยงที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างพระเก้าอี้ทั้งสองด้านตายภาพคุณทองแดงและคุณทองหลางมีชื่อกำกับอยู่ทั้งสองสุนัขมุมบนด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่า สคส2 5ง3ส่วนมุมบนด้านขวามีตราพระอบทองถัดเข้ามามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year 2010ด้านล่างของสคสมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่าสวัสดีปีใหม่ขอจงมีความสุขความเจริญและมีตัวเลขสีชมพูระบุวันเดือนปีว่า2009 12 27 15 25กรบ้ขอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพหน้าคนเล็กๆเ,เรียงกันด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวนับรวมกันได้418หน้าทุกหน้ามีแต่รอยยิ้มบนรอบสคสด้านล่างมีแถบสีชมพู บนแถบมีข้อความกส9กรุง15 25 27่15 25 27ทค52พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทกรมมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา Pri น t ์ชทแอดเดอะสุวรรณชาติ Publishing ดีกรมมบุตร Publisher